สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่ เสนอชื่อ 3 กองหน้าใหม่ตัวแทนธีรศิลป์ลุยฟุตบอลโลก UAE หลังจากที่ธีรศิลป์แดงดานะครับกองหน้าเบอร์หนึ่งของทีมชาติไทย ขอถอดตัวจากทีมชาติไทยชุดลุยศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม G ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ โดยกองหน้าในวัย 32 ปีได้รับบาดเจ็บตั้งแต่ในเกมลีกที่ BG ปทุมเปิดบ้านเสมอกับทรูแบงคอก 1-1 ในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ในปี 2564 จากนั้นไม่สามารถลงสนามช่วยทีมได้เลย ก่อนที่ล่าสุดจะตัดสินใจถอนตัวจากทีมชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังต้องการเปิดโอกาสให้ผู้เล่นที่พร้อมมากกว่าเขาทั้งในแง่ของฟอร์มการเล่นปัจจุบันและสภาพร่างกาย โดยมีการเสนอชื่อ 3 กองหน้าใหม่ตัวแทนธีรศิลป์แดงดาเหมาะสมในการลุยฟุตบอลโลกที่ UAE แฟนๆบอลชาวไทยก็ไปชมกันเลยนะครับว่ามีใครกันบ้างแล้วก็อย่าลืมนะฮะเลือกมาได้1คนเท่านั้น คนแรก เจนลบสำเภาดีจาก BG ปทุมยูไนเต็ด คนที่ 2 อาทิตย์บุตรจินดาจากโปลิศเทโร FC และคนที่ 3 ลีซอธีรเทพมิโนไทยจากโปลิศเทโร FC ท่านี้กองหน้าที่อากิระนิชิโนะจะเรียกเข้าสู่ทีมชาติไทยแทนธีรศิลป์แดงดาจะต้องลุ้นติดตามกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นใคร โดยสำหรับธีรศิลป์แดงดาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ถึง 100 นัดพร้อมกับรั้งดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของทีมชาติไทยอันดับที่ 3 ด้วยผลงาน 45 ประตูจากการรับใช้ทีมตั้งแต่ปี 2007 สำหรับทีมชาติไทยของพวกเรานะครับมีโปรแกรมคัดบอลโลก 3 นัดที่เหลืออยู่พบกับอินโดนีเซียวันที่ 3 มิถุนายนพบกับ UAE ในวันที่ 7 มิถุนายนและพบกับมาเลเซียในวันที่ 15 มิถุนายนนะครับ ก็แฟนบอลเลือกใครนะครับ 3 คนเจนรบสำเภาดีจาก BG ปทุมยูไนเต็ด อาทิตย์บุตรจินดาโปลิศเทโร FC และลีซอธีรเทพวิโนไทยจากโปลิศเทโร FC ส่วนตัวแอดมินนะครับก็อยากจะได้คนหนุ่มๆหน่อยนะครับขอเลือกเป็น อาทิตย์บุตรจินดานะครับจากโปลีเทโร FC แล้วแฟนๆนะครับเลือกใคร สื่อนอกตัดเกรดชนาธิปตัวรุกทีมชาติไทยที่ดวลโยโกฮาม่าเอฟมารินอส สื่อนอกตัดเกรดชนาธิปตัวรุกทีมชาติไทย ที่ดวลโยโกฮาม่าเอฟมารินอสชนาธิปสงกระสินนะครับเพลย์เมเกอร์ทีมชาติไทยเกมนี้ถูกส่งลงสนามยืนเป็น 11 ตัวจริงบัญชาเกมรุกให้กับทีม โดยวิเคราะห์ผลงานชนาธิปนะฮะเกมนี้ทำผลงานได้ค่อนข้างดีคอยเชื่อมเกมให้กับเพื่อนร่วมทีมมีจังหวะสร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมหลายต่อหลายครั้งโดยเฉพาะจังหวะหลุดเดี่ยวและจ่ายบอลสวยๆให้กับอันเดอร์สันโลเปสก่อนที่จะยิงออกไปเองซะงั้นนะครับ โดยชนาธิปพลาดขึ้นชื่อแอสซิสต์ไปอย่างน่าเสียดาย โดยสื่อนอกให้คะแนนชนาธิปตัดเกรดอยู่ที่ 7.8 ซึ่งเป็นคะแนนที่สูงที่สุดของทีมในเกมนี้ด้วย เรียกได้ว่าโชว์ฟอร์มดีเลยครับสำหรับชนาธิปสงกระสินนะครับเพียงแต่ว่าเพื่อนร่วมทีมไม่คมเองนะฮะจ่ายบอลแบบโล่งๆเลยนะครับดันแปรออกซะงั้นนะฮะ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของชนาธิปสงกระสินมีคิวนำทัพคอนซาโดเล่ซัปโปโรบุกไปเยือนถิ่นคาชิมะแอนเลอร์ในวันที่ 20 เมษายนตามเวลาประเทศไทยก็คือ 5 โมงเย็นนะครับที่สนามคาชิมะช็อกเกอร์สเตเดียม สื่อนอกตัดเกรดธีราทรแบ็กซ้ายทีมชาติไทยประเดิมเกมแรกบุกถล่มคอนซะ หลังจากที่ดูเกรดชนาธิปไปแล้วนะครับมาดูเกรดของธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายดีกรีทีมชาติไทย ซึ่งคัมแบ็กสู่ทีมเป็นครั้งแรกในรอบเดือนกว่า ผลงานของธีราทรบุญมาทันโดยเกมนี้ธีราทร ออกสตาร์ทในม้านั่งสำรองโดยถูกส่งลงสนามในนาทีที่ 80 ของเกม แต่เพียงแค่ 10 นาทีเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันสร้างความปั่นป่วนให้กับแนวรับคอนซะเป็นอย่างมากสร้างโอกาสให้กับทีมหลายครั้งโดยเฉพาะจังหวะเชื่อมเกมทางฝั่งซ้ายโดยการโชว์ทักษะยกบอลหนีแนวรับคอนซะก่อนที่จะงัดบอลไปให้กับโจเซ่เอลเบอร์มงตุงตะข่ายแต่น่าเสียดายที่ถูกเช็ค VAR พลาดการได้ประตูในจังหวะดังกล่าวไปนะครับ พลาดจารึกชื่อว่าจะได้แอสซิสต์ในเกมนี้ โดยสื่อนอกให้คะแนนธีราทร หรือว่าตัดเกรดนะครับอยู่ที่ 6-4 ก็คิดดูแล้วกันนะครับขนาดลงมาเป็นตัวสำรองนะฮะในนาทีที่ 80 ของเกมนะครับแต่ยังได้ถึง 6.4 คะแนนนะฮะแสดงว่าธีราทรบุญมาทันเล่นดีนะครับ ก็รอจะได้เป็นตัวจริงนะครับเนื่องจากเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บ สำหรับโปรแกรมในนัดต่อไปของธีราทรบุญมาทันตามเชียร์ด้วยนะครับโดยเตรียมตัวช่วยโยโกฮาม่าเอฟมารินอส บุกไปเยือนถิ่นซึมุสุเอสพลัสในวันที่ 21 เมษายนตามเวลาประเทศไทยก็คือ 5 โมงเย็นนะครับที่สนาม IAI Stadium นิฮงสไดระ นี่คือผลงานนักเตะทีมชาติไทยทั้งสองคนที่ไปค้าแข้งอยู่ญี่ปุ่นนะครับก็ถือว่าเป็นตัวหลักของทีมนะฮะทั้งสองคนเลย กันธนวัฒน์อนาคตเป๋าตุง ชั่วโมงนี้หากเอ่ยชื่อของกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนักเตะสายเลือดไทยแท้ๆมีคุณพ่อคุณแม่เป็นคนไทย นักเตะของทีมสุนัขจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษขึ้นมาเป็นแฟนลูกหนังต้องรู้จักนักเตะจากเมืองคอนเนอร์ จังหวัดสุพรรณบุรีจากอู่ทองคนนี้แน่นอน ในฐานะนักเตะของเยาวชนที่มีชื่อสำรองในเกมพรีเมียร์ลีกไปแล้วถึง2นัดในเกมที่พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ด แม้จะยังไม่ได้รับโอกาสลงสนามจากผู้จัดการทีมอย่างแบรนดอน โรเจอร์ ส่งลงสนามจาก2เกมดังกล่าวนะครับ เจ้ากันปัจจุบันในวัย 21 ปี ไปอยู่ประเทศฝรั่งเศสกับคุณแม่ไก่ ที่มีสามีใหม่เป็นชาวฝรั่งเศสตั้งแต่ เจ้ากันอายุ 6 ปีจนได้สัญชาติฝรั่งเศส และพูดได้ทั้งฝรั่งเศสอังกฤษเยอรมันและเคยติดทีมชาติตาไก่ฝรั่งเศสชุดU16 17และเคยเป็นกัปตันทีมอีกด้วย นอกจากนี้ยังเคยเล่นให้กับแนนซี่ชุดU19 ปีมาแล้วก่อนที่จะเข้าตาทีมเลสเตอร์ซิตี้ที่มีเจ้าของทีมเป็นคนไทยอย่างบิ๊กท็อปอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาเจ้าของ King Power ที่เป็นเจ้าของทีม OS l u w e n ในจูบิลาลีกเบลเยียมอีกทีม ก็ดึงเข้ามาสู่ทีมจิ้งจอกสยามเมื่อปี 2563 ที่ผ่านมา สดๆร้อนๆนะครับเจ้ากันที่มีรุ่นพี่อย่างเมสซี่เจชนาธิปสงกระสินเป็นไอดอลมีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่มีอากิระนิชิโนะนำทัพรอลุยภารกิจคัดเลือกฟุตบอลโลกโซนเอเชีย จากทีมงานฟุตบอลสยามได้พยายามไปสืบเสาะหาข้อมูลเรื่องราวของน้องกันทั้งจากคอลัมนิสต์ชื่อดังสยามสปอร์ตที่ประจำการอยู่ประเทศอังกฤษอย่างลิตเติ้ลโจคุณสุรศักดิ์มากทวีชุดเอาพีรายุชื่นกุล แห่งบก.สตาร์ช็อกเกอร์ ทำให้ทราบว่าณปัจจุบันน้องกันยังรับค่าเหนื่อยจากต้นสังกัดเลสเตอร์ซิตี้ไม่มากนักเพราะยังได้รับค่าเหนื่อยจากการเป็นนักเตะชุดU23 ปีอยู่นะครับซึ่งไม่มากเต็มที่น่าจะไม่เกิน 1,000 ปอนด์หรือ 40,000 บาทต่อเดือนเท่านั้น แต่อนาคตในการติดทีมชาติชุดใหญ่ได้แบบถาวรแน่นอนว่าน้องกันจะมีรายได้เพิ่มขึ้นมากอีกมหาศาลแน่นอนงานนี้ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าตัวของน้องกันคนเดียวเท่านั้นดังคำที่ว่าระยะทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนนั่นเองนะครับ แอดมินก็เป็นกำลังใจให้กับน้องกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรด้วยคนนะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยในวันนี้นะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 17 เมษายนนะฮะ